เรื่องของ พระเทวทัต อันนี้จะพูดถึงบุญเล็กน้อยไม่เคยตกหล่น บวชใหม่ๆปฏิบัติดีในมีศรัทธานั่งสมาธิได้ฌานได้สมาธิสวดมนต์เป็นความดี แต่พอ ความดีมันก็มีกิเลสแทรกอีกเด้สมาธิกิเลสและสมาธิยิ่งละเอียดเข้าไปอีกถึงกับมีครูบาอาจารย์ค่อยเป็นค่อยตาม เทวทัตถือกิเลสและสมาธิละเอียดแทรกคือมีทิฏฐิเป็นใหญ่จะ ทำการปกครองสงฆ์เองได้ทำ บาปทำกรรมใหญ่ขึ้น รับกรรมไปตอนนี้แต่ความดีที่ทำก่อนนั้นยังรออยู่ยังคอยเกื้อกูลเกื้อหนุนอยู่ ตอนนี้อยู่อเวจีมหานรกการยาวนานข้างหน้า มีเวลาเบิดกรรมสิ้นกรรมแต่ยาวนานแห้งบอกบ่ได้ เมื่อกรรมสิ้นกรรมเบิด จะได้อุบัติขึ้นมาเกิดบุญที่เคยนั่งสมาธิสวดมนต์นั้น ยังคอยซอยเหลืออยู่ซื่อสัตย์มากความดี จะมาส่วนมาเกื้อกูลมาเกื้อหนุน เทวทัตนี่ ให้ได้ ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อว่าอัตถิสระปัจเจกพุทธะ คือพระปัจเจกที่มีกะโหลกศีรษะเป็นการขอขมาพระพุทธองค์ เพราะว่าตอนที่หามไปลูกศิษย์หามไปข้างวัด แผ่นดินธรณีสูบก่อนนั้น เหลือแต่ข้อแล้วรวบรวมสติเอากะโหลกศีรษะที่เหลืออยู่บนดินพื้นธรณี ไปขอขมาพระพุทธองค์ท่าน นั่นจะเป็นความดีอีกอย่างหนึ่ง เห็นบอกประเพณีเฮา ขอขมากันทำกันบ่มีหยังดอกเพื่อเหลือเพื่อขาดมันเป็นบุญนำ สามีภรรยากันนำมาใส่ได้เด้ออยู่นำกันให้ขอขมากันอยู่บ่ เป็นการลดอัตตาตัวตนบ่มีความผิดเด้มีมันก็หายผิดมันบ่ผิดมันก็เป็นบุญได้แสดงความอ่อนน้อมได้ลดอัตตาตนและแม้ที่สุด คนไหนก็สิให้พรเฮา โอนบุญพระเนเฮาอนุโมทนาบุญนำเฮา เป็นกุศลเชื่อมกันถึงบอกว่ายินดีที่สุดเลย รักษาความดีให้ได้ครองให้ได้การสร้างน้ำทำบุญคือกัน มีผลให้ปุ๊บได้ปั๊บแม้แต่ตายไปแล้วก็ยังเบิ่งอยู่เด้พ่อแม่เฮาก็ได้บ่ได้ถิ่มลูกถิ่มหลานเด้ เป็นเทวดาก็ยังเบิ่งลูกเบิ่งหลาน สถานที่น้อยๆที่พระอาจารย์ได้เพียรอยู่หั่น สวดมนต์ภาวนา จนถึงกาลถึงเวลามื้อหนึ่ง ผู้ที่เพิ่นตายไปผู้เพิ่นเฝ้าอยู่หั่น รักษาอยู่หั่น ได้มาบอกว่ายังเบิ่งยังลำแง่อยู่ ดีใจหลายปลื้มใจหลายต้องการบุญอยากได้บุญเพิ่ม ให้ลูกให้หลานเฮ็ดบุญให้ขอมีส่วนนำแหน่ ผู้ข้านี่ชื่อคำ มีบ่อยู่นี่มีคำอยู่บ่ บ่มีก็มีหลายคำแหล้วเนาะเพราะว่าบอกไปหลายคำเทศไปหลายคำ คำดีๆนั่นนะอยากมีส่วนนำโอ้ถ้าปรารถนาก็จิจัดให้อาจเป็นความเจริญ ก็ได้ระลึกถึงการทำบุญให้ไปนี่มีผล บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า